ครับสวัสดีครับมาวันนี้ ครับต้องมาขอบคุณ นะฮะแทนพี่น้องชาวเชียงรายและพี่น้องที่ประสบ ภัยน้ำท่วมนะของเชียงรายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะขอบคุณมากทุกที่ทุกหน่วยงานที่มาจากต่างจังหวัดนะครับมากมายมหาศาลมูลนิธิก็ดีกู้ภัยก็ดีนะมากมายเยอะแยะจริงๆนะเป็นประวัติการที่แบบแหมโอ้โหมันซาบซึ้งใจมากชาวเชียงราย ซึ้งใจมากๆเลยนะครับผม ขอพูดแทนนะฮะพี่น้องเชียงรายของผมนะว่าขอบคุณจริงๆว่าทุกท่านมาด้วยใจด้วยหัวใจทุ่มกันเต็มที่ในการช่วยเหลือนะครับ นะขอบคุณน้องบุ๋มนะ <laughs> นะน้องบุ๋มคนสวยน้องบุ๋ม <laughs> นะขอบคุณบินไทยนะแล้วก็ฝันดีฝันเด่นนะ แล้วก็ไอ้ปั้นไอ้น้องนะขอบคุณทุกคนนะที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะ คนที่มีชื่อเสียงนะครับที่เข้ามาช่วยกันก็มากมายนะ พี่น้องในต่างจังหวัดที่ เอาเงินมอบให้กับ มูลนิธิใดก็ตามนะกู้ภัยไหนก็ตามนะครับ ที่มอบเงินมาให้ด้วยความขอบคุณขอบคุณปั๊มน้ำมันนะที่ให้เติมฟรีขอบคุณนะเราไม่สามารถเอ่ยถึงได้หลายๆฝ่ายด้วยกันนะขอบคุณหน่วยซิลแน่ทหารเรือนะพี่น้องทหารนะครับขอบคุณตำรวจขอบคุณอปปลอะไรพวกนี้นะมากมายนะพี่น้องมากมายนะที่เข้ามาช่วยกันนะขอบคุณหลายๆฝ่าย นะครับทั้งผู้ บริจาคเงินกันมานะครับที่ไม่ได้มาฝากคนมาก็มากมายนะรถของกู้ภัยเนี่ยโอ้โห เต็มไปหมดนะชาวเชียงรายขอขอบคุณนะครับผมฝากนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะทุกคนพี่น้องที่กลับไปขอเดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆของชาวเชียงรายครับขอบคุณนะครับ